月影重云后，黑夜萧索，孤影寥落，红盖下。
สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับนาดิเช่นเคยนะคะ กับนิยายเรื่อง ราชครูนักต้มตุ๋นแค่ชื่อก็น่าสนใจแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเล่มหนึ่งเนาะซึ่งนัดอะเคยมาเม้าท์มอยให้ทุกคนฟังก่อนหน้าแล้วนะใช่ไหมคะก่อนที่เล่มมันจะออกอะทุกคนพระเอกเป็นองค์ชายนะคะ แนวพระเอกแบบ แบ๊วแบ๊วหน่อยที่จริงเขาไม่ได้แบ๊วนะคะโหดเหี้ยมขี้หึงรู้ว่าซ่งเสวียนเนี่ยเขาเป็นคนใจอ่อนก็ทำตัวแบบแอบแบ๊วนะนายเอกเป็นราชครูนักต้มตุ๋นพี่คนสวยขาอ่านกลลวงคนอื่นทางยุทธภพได้มีความสามารถดูอดีตคนอื่นได้แต่ตาไม่ถึงเห็นพระเอกเป็นเจ้าก้อนแป้งน้อยเห็นเป็นดอกบัวขาวดอกบัวขาวที่ไหนนี่มันตัวอันตรายที่คุณพี่โดนน้องดอกบัวขาวดำหลอกแล้วและสองคนนี้เขาก็เคยมีอดีตกันนะคะดูเหมือนว่าพระเอกเคยพบกับซ่งเสวียนตอนเด็กเคยเลี้ยงดูน้องดูแลน้องตอนเด็กหมายถึงซ่งเสวียนนะคะที่เคยเลี้ยงเพราะว่าคนที่อายุมากที่สุดก็คือซ่งเสวียนส่วนพระเอกอะเด็กกว่า ซ่งเสวียนเป็นบุตรอนุมีความสามารถดูอดีตคนอื่นได้เพียงแค่สัมผัสร่างกายแต่ว่าคนในจวนดันคิดว่าซ่งเสวียนเป็นคนแปลกสมัยเด็กซ่งเสวียนชอบแอบไปเล่นข้างนอกแล้วพบกับเจ้าก้อนแป้งน้อยหลังจวนสกุลซ่งเจ้าก้อนแป้งน้อยสวมชุดหรูหราชุดคลุมหิมะจิ้งจอกเป็นคุณชายบ้านรวยของจวนที่ไหนสักแห่ง เจ้าก้อนแป้งน้อยพบกับซ่งเสวียนตอนเด็ก แรกพบพี่เสวียนเอาลูกพลัมให้กินน้องก็ชอบมากมันก็ทั้งเปรี้ยวทั้งแบบไม่อร่อยนะพี่เสวียนก็เลยคอยแอบเอาของกินแปลกๆเนี่ยคอยแอบมาเล่นด้วยกระทั่งฮูหยินซ่งสั่งกักบริเวณเพราะคิดว่าเพ้อโดนกักบริเวณไป1 เดือนแล้วก็ถูกปล่อยตัวก็แอบไปหาน้องอีกครั้งเจ้าก้อนแป้งน้อยเอาแต่พูดว่าพี่เสวียนไม่ต้องการข้าแล้วซ่งเสวียนก็เลยบอกว่าพี่ไม่ต้องการเจ้าได้อย่างไรคนอื่นทำนายอนาคตเจ้าไม่ได้ข้าทำนายไม่ได้คนอื่นก็ไม่ได้เช่นกันวันเวลาผ่านไปนานหลายเดือนความสัมพันธ์พี่ชายข้างบ้านกับเจ้าก้อนแป้งน้อยผูกพันกันมากกระทั่งวันหนึ่งสกุลซ่งทำผิดถูกเนรเทศมีเพียงแค่ซ่งเสวียนที่ถูกปล่อยตัวเพราะดีกับเจ้าก้อนแป้งน้อยมากคนที่เฝ้าจวนเจ้าก้อนแป้งน้อยบอกว่าเพราะเจ้าดีกว่าคุณชายดังนั้นคนอื่นในจวนจึงถูกลงโทษสิ้นเนื้อประดาตัวมีเพียงซ่งเสวียนเท่านั้นที่มีชีวิตดีๆได้จนกระทั่งโตหลายปีที่ไม่ได้พบกันซ่งเสวียนเปลี่ยนชื่อเป็นซ่งเสวียนนะคะเปลี่ยนแค่สอเสือกับซอโซ่ชื่อจีนเปลี่ยนแค่นิดหน่อยความหมายมันก็เปลี่ยนแล้วซ่งเสวียนได้พบกับองค์ชายสามโดยบังเอิญมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะเพราะว่าน้องก็ตามหาพี่เช่นเดียวกัน ทรงเสวียนบังเอิญได้สัมผัสมือกับองค์ชาย จึงรู้อดีตว่าทั้งคู่เคยพบกัน เคยดูแลกัน เคยใกล้ชิดผูกพันกันในสมัยเด็ก จากที่ทรงเสวียนหลบเลี่ยงไม่เดินทางไปกับองค์ชายสามผู้มากแผนการ จึงคารวะเจ้าก้อนแป้งน้อย ผู้กลายเป็นดอกบัวดำ ผู้มีอุบายเต็มท้อง จากที่ปฏิเสธไม่ช่วย ไม่สนใจแล้วก็หาทางหนี แต่องค์ชายสามนี่ไม่ยอมปล่อยมือเลยค่ะ องค์ทรงเสวียนเนี่ยก็คารวะเป็นผู้อารักขาส่งองค์ชายสามกลับวังนะคะ องค์ชายสามพูดว่าทำไมข้าจะไม่กลับวัง ในเมื่อที่นั่นเป็นที่ของข้า มีของของข้าที่ต้องกลับไปอยู่ องค์ชายสามผู้ตกปลาล่อเสือนะคะ พี่เสวียนจึงเริ่มขึ้น ที่จริงก็ตกมาตั้งนานแล้วพี่เสวียนคนดีเพิ่งรู้ แล้วก็เป็นที่มาของ ราชครูของนักต้มตุ๋นนะคะ และองค์ชายสามผู้มีอุบายเต็มท้อง เจ้าเล่ห์หลอกลวงเก่ง เรื่องนี้มีหมาป่าที่คอยตามซ่งเสวียนด้วย น้องก็น่ารักพอๆกับองค์ชายสามนะคะ อันตรายกับพอๆกับองค์ชายสามเลย แล้วก็นิยายเรื่องนี้นะคะ ก็ทยอยออกเนาะ ตอนนี้ก็จะมี2เล่ม แล้วเล่ม3เล่ม4เนี่ย ก็จะเป็นช่วงงานหนังสือนะ ไปลองอ่านมาก็สนุกมากเลยค่ะ ที่ชอบมากที่สุดก็คือคำพูดของซ่งเสวียน เจ้าก้อนแป้งน้อยคนนี้คือเพื่อนวัยเด็ก คนเดียวที่ข้าเคยมี ทั้งยังเป็นเด็กที่น้อยที่ข้าเคยคอยประคองไว้ในมือ คอยทนุถนอมเป็นอย่างดี จะปล่อยให้คนอื่นมารังแกเขาได้อย่างไร ทรงเสวียนเลี้ยงดูเจ้าก้อนแป้งน้อยแบบถนอมมากจริงๆ หากองค์ชายสามกลับวัง ข้าจะสนับสนุนเขา หากเขาไม่กลับวัง ข้าจะเลี้ยงดูเขา ทรงเสวียนไม่ว่าเพราะเหตุใด ในเมื่อเจ้าเลือกข้าแล้ว เจ้าอย่าได้คิดทิ้งข้าไป นี่ก็มีแบบประมาณนี้นะคะ ในทดลองอ่านนะนั่นก็เคยเม้าท์มอยทุกคนฟังนะ แล้วก็ถ้าเกิดใครชอบแนวแบบจีนโบราณยุทธภพแก่งแย่งในราชสำนักนะ แล้วก็มีความเข้มข้นมุยมุกตลกสอดแทรกอะนะนายเอกเนี่ยเขาก็ฉลาดนะคะ เป็นพี่คนสวยขานี่แหละ อ่านกลลวงของคนยุทธภพออก แต่ไม่รู้ทำไมฟิลเตอร์ในตาถึงหนาจนไม่รู้ว่าพระเอกเป็นหมาป่าห่มหนังแกะ พระเอกคลั่งรักมีปมวัยเด็กโตมาเลยเป็นคนโหดเหี้ยมฆ่าคนโดยไม่กระพริบตา แต่รู้ว่านางเอกขี้ใจอ่อนก็เลยทำตัวน่าสงสารให้เขาเห็นใจ ที่สำคัญคือขี้หึงมากใครชอบพระเอกไทยหมาเด็กแบบเนี้ยต้องลองอ่านกันเนาะ อันนี้ที่นัดเล่ามาเนี่ยมันจะเป็นเล่มหนึ่งนะ อ่านไปจนถึงเล่ม2นะคะ มีเลิฟซีนของหนุ่มน้อยแล้วแต่ว่านัดไม่เล่าข้ามเล่มเนาะ เดี๋ยวลองมาชิมหมาเด็กดูก่อน เปิดมาตาพระเอกกับคนสนิทน้องเข้ามาในเมืองที่ซ่งเสวียนอยู่ แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าองค์ชายสามท่านนี้มาที่เมืองนี้เพื่ออะไร แต่คิดว่าคงมาตามหาซ่งเสวียนอยู่เหมือนกัน หลังจากที่แยกกันมาหลายปีซ่งเสวียนลืมไม่ได้ น้องก็ลืมไม่ได้เช่นกันซ่งเสวียนมีพรสวรรค์ที่มาพร้อมกับความสามารถเรื่องการต้มตุ๋น ตอนแรกก็บอกว่าเดี๋ยวองค์ชายสามจะมีภัย ทุกคนคะ น้องเป็นองค์ชายสามนะแล้วก็ไม่ถูกกับรัชทายาท แต่เดี๋ยวจะโดนรัชทายาทเนี่ยก็จะโดนซ่งเสวียนด่าเหมือนกัน ตอนที่พบกันในร้านอาหารซ่งเสวียนทำนายดวงน้องว่า อาจจะมีเคราะห์ แล้วตกดึกน้องก็มีเคราะห์จริง ๆ แล้วให้คนสนิทเนี่ยตามซ่งเสวียนซ่งเสวียนอยู่ที่วัดร้างนะคะ แล้วก็มีหมาตัวหนึ่งที่ซ่งเสวียนคิดว่ามันเป็นหมาจรจัดก็เลยเลี้ยงเอาไว้ ที่จริงมันคือหมาป่าหิมะสีขาว แต่ซ่งเสวียนนึกว่ามันเป็นหมาบ้านธรรมดา คนอื่นมาเห็นก็นี่ว่า เออ นี่มันหมาบ้านธรรมดาที่ไหนกัน ตัวโตตัวสูงมาก คนสนิทก็เลยบอกว่า อาจารย์ซ่ง เมื่อกี้ข้าเกือบโดนหมากัดแน่ ดีว่าซ่งเสวียนนะคะ ห้ามหมาทัน ก็คือซ่งเสวียนเนี่ยเรียกหมาตัวนี้ว่าหมาโง่นะคะ คนมาตามก็บอกว่าองค์ชายสามมาโดนลอบสังหาร ที่จริงอ่ะน้องไม่ได้โง่นะคะ ก็รู้อยู่แล้วว่าในทีมตัวเองอ่ะมันมีคนทรยศอยู่ ตัวก็ต้องคอยให้มันปรากฏตัวว่าใครเป็นคนทรยศ การที่น้องพบซ่งเสวียนตอนนี้ ถือว่าน้องได้ตามที่ต้องการแล้ว ตอนนี้ก็ได้แต่เกาะติดตามเขา หลอกลวงเขาเพื่อสร้างเรื่องเพื่อพาเขากลับวังเท่านั้นแหละ น้องก็โดนลอบสังหารตลอดทางมาเหมือนกัน หมาของซ่งเสวียนคือหมาป่าหิมะ ชาวใต้เหยาเชื่อว่าหมาป่าหิมะมีพลังจิต ใครๆก็อยากครอบครองมัน แต่ซ่งเสวียนเรียกว่าหมาโง่ มันก็อยู่กับซ่งเสวียนตลอดมาเหมือนกัน แต่ตอนนี้คนสนิทขององค์ชายสามคิดว่าซ่งเสวียนคือคนที่พวกนั้นส่งมาเก็บองค์ชาย คือไล่เก็บน้องตลอดทางจริง ๆ แต่น้องไม่ใช่คนที่ใครเนี่ยก็จะเก็บได้ง่าย ๆเหมือนกันค่ะ น้องเดินทางออกจากเมืองนะแล้วก็ทิ้งคนสนิทไว้กับซ่งเสวียน ปากบอกว่าเคารพเป็นอาจารย์ แต่ที่จริงคือต้องเฝ้าดูจับตามองไงคะ คือเขาสงสัยว่าซ่งเสวียนเนี่ยเป็นมือสังหารหรือเปล่า ตอนนี้น้องยังไม่รู้ว่าซ่งเสวียนในอดีตคือพี่ชายข้างบ้าน ซ่งเสวียนก็ยังไม่ทราบเหมือนกันว่าน้องคือเจ้าก้อนแป้งน้อยเหมือนกัน อย่างที่นั้นเล่าไปตอนต้นนะว่าซ่งเสวียนเจอกับน้องตอนเด็กเป็นยังไง และน้องก็มีอดีตเหมือนที่นัทเล่ามานั่นแหละ เป็นลูกชายที่พ่อไม่โปรด แต่ไม่โปรดยังไงสถานะก็คือองค์ชาย ในวังมีหอสำนักดูดาว ดูไปก็เท่านั้นแหละ เอาไว้หลอกลวงใส่ร้ายคนที่ตัวเองไม่ชอบ ไม่รู้เพราะอะไร แม่น้องจึงได้เข้าตำหนักเย็น แม่ขององค์ชายสามเข้าวัง และได้รับการแต่งตั้งเป็นซูเฟย หลังจากเข้าตำหนักเย็นและเสียชีวิต องค์ชายสามก็ถูกพ่อไล่ไปถูวังตากอากาศ ปากก็บอกว่าให้ไปรักษาตัวแต่ความจริงคือไม่อยากเห็นหน้าน้อง องค์ชายสามถูกแม่พูดอยู่กรอกหูทุกวันว่า ตัวเองอ่อนแออยู่ได้ไม่ถึง 12 ปี พูดแบบนี้ทุกวันเด็กก็ใจเสียสิถูกไหม เพราะถูกไล่ไปอยู่วังอากาศ ก็เลยได้พบกับซ่งเสวียนที่แอบชอบนะคะ ที่ชอบแบบหนีออกมาเล่นเนี่ย แต่นั่นก็เป็นแค่ข่าวลือว่าที่ถูกพ่อรังเกียจอะไรประมาณนั้นนะคะ แต่ถ้ารังเกียจจริงเนี่ยจะให้น้องมีองครักษ์แบบนี้เยอะไหม ตอนนี้ก็อ่านมาได้ครึ่งเล่มนิดนึงเนาะ เพราะที่ผ่านมาเนี่ยมันคือการทดลองอ่านไงคะ พอซ่งเสวียนรู้ว่าถูกคนสนิทน้องติดตามก็หนีตามประสานักต้มตุ๋นน่ะ ตอนแรกจะไม่เอาหมาโง่ไปอยู่ด้วยหรอก แต่หมาโง่บันดันฉลาดแล้วก็อ้อนขอไปด้วย คือเขียนออกมาแล้วหมามีดูมี story ดีนะคะ น่ารักเนาะสำหรับคนที่รักหมานะก็ชอบมันนะมันฉลาดดี แต่เรื่องนี้เนี่ยมีหมาอยู่2ตัวนะคะ มีหมาโง่กับหมาเด็กอะแต่ซ่งเสวียนเป็นนักต้มตุ๋นมีพรสวรรค์มีเงินไม่จนเลยค่ะ สกุลซ่งถูกรับโทษทั้งตระกูล แต่เป็นเพราะองค์ชายสามซ่งเสวียนถึงได้ปลอดภัยมาจนถึงทุกวันนี้เหมือนกัน แต่ระหว่างทางเดินทางเนี่ยกลับมาเจอโจรป่า น้องจีอินซีก็ถูกจับมาเหมือนกันจีอินซีน้องก็คือองค์ชายสามนะคะ มันก็บังเอิญมากเลยแหละ โดนโจรจับมาก็โดนจับมาทีเดียวกันช่วงเวลาเดียวกันอีก มีแต่คนอยากให้น้องอินซีตาย ไม่ต้องบอกนะคะว่าน่าจะเป็นรัชทายาท รัชทายาทไม่ใช่คนฉลาด นานัทว่านางค่อนข้างโง่มากเลยทีเดียว โจรตั้งใจจับซ่งเสวียนมาเพื่อทำนายดวงชะตา ใครจะไปรู้หรอว่าซ่งเสวียนเป็นนักต้มตุ๋นตัวพ่อเลย แต่โจรป่าจับน้องมาก็เพื่อต้องการฆ่าไถ่ ใครจะไปรู้หรอว่าจับเชื้อพระวงศ์มา คือเหมือนยิงนกได้2ตัวในทีเดียว คือแบบ ไม่มีใครชอบแบบองค์ชายสามอยากกำจัดอย่างเงี้ย หากจีหวินซีตาย โจรพวกนี้ก็จะถูกแม่ทัพปราบ แต่ไม่ทราบนะว่าแค่เด็กคนหนึ่งทำไมต้องหาทางกำจัด แม่น้องก็ไม่มี ทางบ้านก็ไม่ได้มีแบ็คดีอะไร นัดว่าอาจจะใช่นะคะ น้องลายใช้เล่นด้วยเหมือนกัน เพราะงั้นเพื่อต้องการช่วยน้องให้ปลอดภัย เลยโกหกโจรว่าน้องหวินซีคือลูกชายแม่ทัพ โจรก็เลยรีบปล่อยลงจากเขา แต่ตอนน้องป่วย ซ่งเสวียนได้รักษาน้อง ได้สัมผัสมือน้องก็เลยรู้ว่า น้องคือเจ้าก้อนแป้งน้อยของตนเมื่อครั้งยังเด็ก กว่าจะรอดมาได้ก็เกือบลากเลือดอยู่เหมือนกันค่ะ นอกจากจะช่วยน้องอินซีออกจากลังโจรได้แล้ว ก็ยังได้เงินจากการที่ซ่งเสวียนไปต้มตุ๋นหัวหน้าโจรทำนายดวงมาอีกด้วย การค้านี่ดีเนาะ หลอกเงินชาวบ้าน โจรก็หลอกได้ ค้าขายกำไรดีงามแท้ซ่งเสวียนก็เลยรีบปลุกน้องลงจากเขา น้องมีการเอานี้มาสัมผัสปากเขาด้วยนะว่า ข้ารู้ว่านี่เป็นฝีมือของเจ้า ทุกคนว่าน้องรู้ตอนไหนคะว่าซ่งเสวียนคือพี่ชายตอนเด็กของน้อง แต่ซ่งเสวียนรู้ตั้งแต่สัมผัสมือน้องแล้ว แล้วน้องอ่ะชอบมองคอซ่งเสวียนนะคะ ก็คือขาวเนียนอยากลูบบ่อยอะไรประมาณเนี้ย โถ น้องดอกบัวดำของพี่ คนอื่นอาจจะไม่รู้สถานะของน้องวินซี แต่ทรงเสวียนทำนายดวงได้ยอมรู้สถานะของน้องนานแล้วว่าน้องอ่ะคือเจ้าก้อนแป้งน้อยของพี่ แต่ทรงเสวียนใช่ว่าจะไม่รู้ว่าน้องเป็นหมาป่าห่มหนังแกะนะคะนึกว่าเจ้าก้อนแป้งน้อยนี่อ่อนแอ แต่ใครจะคิดว่าน้องเป็นพวกฆ่าคนไม่กระพริบตา คือโดนเขาหลอกนะ แต่ก็โกรธน้องไม่ลงไงคะ ตอนนี้ระหว่างทางที่พาน้องกลับเมืองหลวง ทรงเสวียนยังต้องซ่อนตัวตนน้อง พาน้องไปตามเมือง ทำการค้าเรื่องดูดวง เป็นนักต้มตุ๋น น้องก็ว่านอนสอนง่าย พูดอะไรได้แบบนั้น จะว่าดีข้าก็ว่าดี โดนพี่ทรงหยอกบ้างอะไรบ้างงี้นะคะ ตอนนี้น้องก็ยังสงสัยพื้นเพของซ่งเสวียนนะ น้องก็ยังไม่รู้ว่า พี่ซ่งก็คือพี่ชายตอนเด็ก ตอนนี้ยังไม่รู้ก็อยากให้รู้น้องรู้เชียวนะคะ ตอนนี้อาการป่วยของน้องดีขึ้น ทรงเสวียนเลยถามว่าอาการดีขึ้นแล้ว บอกบริวารคุณชายให้มารับไหม น้องเลยบอกว่าจูหยางติดตามข้ามานาน ไม่มีใครรู้ว่าพวกเราอ้อมมาถึงตรงที่นี่ ใครเป็นคนแพร่งพรอยเส้นทางของข้า ตอนนี้ข้าไว้ใจไม่ได้ คือน้องกะจะบอกให้พี่คนสวยไปอารักขาไง ไปส่งไปหลอกลวงเขาไปส่งนั่นแหละ แล้วน้องก็คิดว่าทรงเสวียนคล้ายกับพี่ชายตอนเด็ก คือน้องยังจำได้ไม่ลืมว่าตอนเด็กอ่ะพี่ทรงเสวียนดูแล และทนุถนอมน้องดีขนาดไหน ไม่รู้ว่าข้อเสนอที่น้องให้ทรงเสวียนไปจะเลือกทางไหน ข้อแรกคือฆ่าน้อง ข้อ2คือไปกับน้อง สรุปว่าทรงเสวียนหักใจฆ่าน้องไม่ลง รวมถึงไม่ผูกสัมพันธ์กับน้องด้วยเช่นกัน ณ ตอนนี้ทรงเสวียนรู้ว่าน้องเป็นเจ้าก้อนแป้งน้อย ก็เลยยอมอารักขาไปส่งน้อง ตอนนั้นที่นัดเล่าไงคะว่าน้องพูดว่าตอนนี้เจ้าเลือกข้าแล้ว ต่อไปก็อย่าได้ทิ้งข้าไปไหน น้องก็กอดพี่เก่งมาก น้องพูดความลับของตัวเองว่าทำไม น้องได้ไปอยู่จวนของสกุลซ่ง และทำไมแม่น้องถึงโดนเข้าตำหนักเย็น ตอนแม่ท้องได้รับการวินิจฉัยว่าเด็กเกิดมาไม่แข็งแรงจะเป็นโรคหัวใจ แต่แม่หน้าตาสวยมากนะคะ แต่มีลูกยากก็เลยใช้อุบายว่า ตอนที่ตัวเองท้องจะกลับไปคลอดลูกที่บ้านเดิมหากลูกตายจะได้สลับเปลี่ยนลูกตัวเองกับคนอื่น แต่ว่าตอนที่นางคลอดจีวินซี ลูกกลับไม่ตาย แต่อาการไม่ดี เกรงว่าจะอยู่ได้ไม่นานเกิน 12 ปี ดังนั้นลูกที่ร่างกายอ่อนแอ ไม่สามารถนำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่สกุลได้ รวมถึงสถานะแม่ในวังเช่นกัน ซูเฟยตัดสินใจทิ้งลูกชายไว้กับเสนาบดีซ่ง และไม่รู้ทำไมเสนาบดีซ่งจึงยอมรับ เสนาบดีซ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องของนาง ที่กำลังถูกเนรเทศ แล้วสลับเอาเด็กแข็งแรงเข้าวังสวมเป็นลูกแทน พอความลับหลุด ฮองเตสั่งประหารลูกคนนั้น และรับจีวินซีกลับไป จากนั้นก็ขังซูเฟยไว้ในตำหนักเย็น น้องก็พูดถึงชะตาตัวเองให้พี่สงสารนะ ตัวซ่งเสวียนรู้ว่าน้องก็ต้องการเอาของของน้องกลับมานะก็คือยศตำแหน่งอะไรพวกนั้นแหละนั่นก็คือสถานะ แต่งงไหมในเมื่อน้องดูอ่อนแออยู่ได้ไม่นานทำไมรัชทายาทจึงอยากกำจัดองค์ชายสามแน่นอนว่าน้องโหดเหี้ยมไม่มีใครรู้ด้วยค่ะ เป็นหมาป่าห่มหนังแกะจริงๆ พี่ก็ยอมทำเพื่อน้องหมดเลยนะ ขนาดว่าไม่ชอบที่น้องฆ่าคน ไม่ชอบที่น้องโหดเหี้ยม แต่ยอมทำทุกอย่างเพื่อน้อง ขนาดพี่เขาทำอะไร นอนจะกินข้าวจะนั่งอ่านหนังสือเนี่ยหวินซียังมองว่าซ่งเสวียนน่ามองมาก แน่สิซ่งเสวียนเป็นพี่คนสวยของหนูนี่นา ตอนนี้มาถึงเมืองว่างสวรรค์แล้วเรื่องในเมืองก็มีเรื่องตื่นเต้นนะคะ ก็คือหนึ่งเนี่ย อาจารย์ทรงที่สามารถทำนายดวงได้ นั้นรูปงามมาก เมื่อวังส่วน เมืองวังส่วน ผู้หญิงตระกูลขุนนางไปจนถึงชาวบ้านนะคะ ก็มีนิสัยแบบว่าขี่ม้ายิงธนูจีบหนุ่มอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มาทำนายดวงอ้อแล้วก็ติดก้งซ่งเสวียนซ่งเสวียนโดนแนบชิดกับผู้หญิงพวกนี้บ่อยก็ชินค่ะ เพราะว่าผู้หญิงที่เมืองวังส่วนเนี่ยเขาเป็นอย่างนี้ แต่จีหวินซีน้องไม่เคยเห็นผู้หญิงแบบนี้ในวังก็เลยไม่ชอบ ไม่ชอบผู้หญิงแบบนี้เหรอ เปล่าค่ะ ไม่ชอบให้ซ่งเสวียนถูกผู้หญิงจีบ น้องห่วงไงคะ กิจการไปได้ดีมากนะ สาวๆมาทำนายดวงทำเงินได้เป็นกอบเป็นกำเลย จีหวินซีหึงไม่พอใจ เพราะเห็นซ่งเสวียนหัวเราะคุยกับสาวนะคะซ่งเสวียนหน้าตาดีพูดจาดี ก็เลยดึงดูดสาวน้อยนะคะ ตัวน้องเองก็รู้ตัวก็เลยพลั้งปากประชดว่าทำไมข้ามา แล้วเจ้าจะเสียเวลาคุยกับสาวหรือไง พอดีเห็นว่าเขาก็ล้อก็ติกสาวต่อหน้าตัวเอง แถมจิกกับสาวอีกนะว่าเจ้าหน้าไม่อาย คือจะพาซ่งเสวียนกลับบ้านน่ะ เจ้ามียางอายไหม ก็คือแบบออกนอกหน้าเลยนะคะ คือโหดเหี้ยมฆ่าคนไม่กระพริบนะคะ แล้วก็ยังด่าสาวด่าผู้หญิงเก่งอีกด้วย คือหึงพี่คนสวยซ่งเสวียนก็เลยงง เก็บร้านอยู่ดีๆ ฉันก็โดนด่า เลยถามน้องว่าอาซีเจ้าเป็นอะไร คือว่าซ่งเสวียนเนี่ยเรียกจีอินซีว่าอาซีนะคะ คือพี่ซ่งไม่ได้กลัวว่าน้องจะไม่เห็นตอนอยู่กับสาว แต่ไม่อยากให้น้องเป็นจุดเด่น กลัวสถานะน้องอ่ะจะถูกเปิดเผย ตอนซ่งเสวียนหลับ น้องก็ชอบตื่นขึ้นมาแล้วก็มองเขาในสายตาของจีวินเซียซ่งเสวียนรูปงามมากจริงๆ แทบจะเหมือนเสี้ยนมาจากสวรรค์ มือนั่นก็ลูบปากเขาเก่ง ตอนนี้น้องรู้แล้วว่าทำไมน้องถึงชอบซ่งเสวียน นั่นเพราะตอนซ่งเสวียนยิ้มหรือพูดก็จะเหมือนเด็ก หนุ่มผอมดำที่ตอนเด็กอ่ะ ได้พบกับคนนั้นไม่มีผิด ก็คือซ่งเสวียนตอนเด็กนะคะค่อนข้างที่จะผอมแล้วก็ดาวตัวดำนะคะ ไม่ได้รับการดูแลที่ดีพอเพราะว่าเป็นลูกอนุ การศึกษาก็ไม่ได้รับอะไรอย่างนี้เขาก็จะมีแต่ลูกเมียหลวงได้เรียนน่ะ ส่วนตัวซ่งเสวียนเนี่ยเขาก็จะไปยิงนกตกปลา ก็ได้บังเอิญไปเจอกับน้องเขานั่นแหละ ตอนที่ซ่งเสวียนอ่านความทรงจำของคนทำนายดวงก็มักจะต้องจับมือก็เลยทำให้น้องอินซีเนี่ยเข้าใจผิดพูดประมาณว่าคนพวกนั้นเป็นผู้ชายถ้าเจ้าชอบข้าก็ไม่ว่าอะไรคือแบบคิดว่าเขาจับมือแล้วแบบ จะชอบเขาชอบผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยเจ้าอารักขาข้ากลับเมืองหลวงข้าย่อมมีรางวัลให้ทรงเสวียนข้าดีกว่าพวกเขานักคือจะบอกว่าตัวเองรูปงามกว่านี้เหรอหรือก็จะขายตัวเองใช่ไหมเจ้าไม่ชอบไม่หลงข้าหน่อยเหรอข้าปรนเปรอเจ้าได้นะอะไรแบบนี้ไหมคะ ข้าเป็นถึงองค์ชายชาวบ้านเทียบข้าได้เหรอแถมรูปชมของข้ายังทำคนตะลึงได้คือหล่อหน้าตาดีมากเลยค่ะน้องเขาเข้าใจคิดว่าซ่งเสวียนชอบผู้ชายแม่พี่ซ่งไม่ได้ชอบแต่น้องชอบพี่นี่นาคุณนางแถวนี้ไม่ได้โปรดปรานเด็กสาวแต่ชอบเด็กชายที่มีรูปโฉมงดงามเหมือนน้องจี้หยุนซีนี่แหละต่อมาก็เดินทางมาถึงเมืองหนึ่งแล้วก็ได้พบกับสหายเก่าของซ่งเสวียนนั่นคือฟางชิวถังทำการค้าและเคยช่วยเหลือกันและกันมานะคะก็คือกว่าจะถึงวังก็ต้องผ่านเมืองผ่านนู่นผ่านนี่ก็ต้องแบบมีคนรู้จักของซ่งเสวียนเยอะไปผ่านเมืองไหนก็จะมีคนรู้จักเยอะคนชื่อฟางชิวถังต่อไปก็จะมีบทบาทกับซ่งเสวียนเยอะเหมือนกันค่ะเพราะว่าเขาเป็นเพื่อนสนิทกันแต่เหมือนจะมี something กับจี้เซียวไหมคะเห็นจี้เซียวลากเรียกเซียงฟางชิวถังว่าคุณชายแล้วดูฟางชิวถังอะดูเป็นห่วงจี้เซียวอะไรประมาณนั้นแหละแสดงว่าในนิยายเรื่องนี้เนี่ยเขามีคู่วายอยู่สองคู่ซ่งเสวียนหลอกลวงต้มตุ๋นคนทั้งเมืองได้คนทั้งใต้ล่า ล้วนถูกหลอกลวงจากซ่งเสวียนแต่โดนน้องจี้หวินซีตบตาว่าเป็นลูกแกะได้อย่างไรก็คือน้องเก่งไหมคะซ่งเสวียนเนี่ย แบบมันหลงกลน้องได้ยังไงก็คือแบบเห็นว่าเขาเป็นเจ้าก้อนแป้งน้อยก็เลยเชื่อเขาอะไรอย่างเงี้ยหรอเล่มหนึ่งดูเหมือนเป็นการประจนภัยอารักขาน้องผ่านเมืองต่างๆแต่ละเมืองนะคะก็จะมีเรื่องราวมากมายของซ่งเสวียนมิตรของซ่งเสวียนที่เคยรู้จักกันรวมถึงต้องปกปิดร่องรอยขององค์ชายสามเพื่อไม่ต้องการให้ใครมาลอบสังหารและตอนนี้เนี่ยน้องก็ต้องตรวจสอบเหมือนกันค่ะว่าใครเป็นคนเปิดเผยเส้นทางขององค์ชายสามถูกลอบฆ่านับครั้งไม่ถ้วนจี้เซียวกับฟางชิวถังสมัยก่อนตระกูลฟางต้องการควบคุมฟางชิวถังผ่านจี้เซียวก็เลยไปซื้อแม่ของจี้เซียวมาเพื่อควบคุมฟางชิวถังเพราะว่าจี้เซียวเนี่ยเติบโต มาในหอนางลมแล้วแม่เขาเป็นผู้หญิงขายตัวแล้วจี้เซียวถูกหลอกใช้ฟางชิวถังก็เลยคืนสัญญาทาสให้กับจี้เซียวจี้เซียวไม่มีใจทรยศแต่รักคุณชายฟางมากแต่ฟางชิวถังก็ด่าแรงนะคะสุดท้ายแล้วจี้เซียวก็เป็นอิสระแต่สองคนนี้เนี่ยเขาคอยประคับประคองกันจริงๆถ้าไม่ได้ฟางชิวถังจี้เซียวคงไปอยู่ในหอนางลมจนชีวิตจะหาไม่เพราะงั้นเนี่ยตระกูลฟางก็เลยซื้อแม่ของจี้เซียวมาเพื่อบงการฟางชิวถังแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยฟางชิวถัง ก็คืนสัญญาขายตัวให้กับจี้เซียวเป็นอิสระไม่ต้องถูกใครบงการอีกจี้เซียวเนี่ยถึงจะเป็นอิสระอธิบายไปแล้วฟางชิวถังก็ไม่สนใจนะคะว่า แบบข้าโดนหลอกใช้อะไรเงี้ยคือน้องน่าสงสารนะคะอันนี้ก็เป็นหมาเด็กอีกคนนะคือเขาหวังดีไงจี้เซียวเก่งเรื่องการเจรจาเสริมกันและกันมากคนแพ้คือตระกูลฟางนั่นแหละค่ะเพราะว่าต่อจากนั้นมาเนี่ย ก็ทำให้สกุลฟางอ่ะล่มจมไปเลยคือแบบ ไม่มีในสารระบบอ่ะมีแค่ฟางชิวถังที่รอดอยู่คนเดียวจี้เซียวก็บอกซ่งเสวียนนะว่าตัวเองอ่ะชอบฟางชิวถังแต่ฟางชิวถังไม่รู้ เพราะน้องอ่ะ ถึงทำการค้าเก่งแต่ตัวเองก็เจียมตัวมาตลอดคือบอกว่าตัวเองไม่คู่ควรมีบางคนเกลียดฟางชิวถังแต่ทำอะไรไม่ได้ก็เลยล้อเลียนจี้เซียวว่าเป็นลูกคณิกากระทบ ฟางชิวถังอ่ะไม่รู้ว่าแอบทำอะไรลับหลังฟางชิวถังหรือเปล่าแต่ชิวถังเนี่ยก็คือเพื่อนน้องอ่ะจะจัดการเรื่องราวให้คอยปกป้องทุกทางแต่ตอนนี้เนี่ยจี้เซียวบีบชิวถังนะคะซงเสวียนก็เลยถามว่าเจ้าบีบชิวถังไปทำไมจี้เซียวเลยบอกว่าข้าอยากได้เขาทุกคนว่าจี้เซียวโพไหนคะโพสามีไหมนัดทายว่าจี้เซียวน่าจะโพผัวนะคะจี้เซียวนิสัยไม่ได้ต่างจากองค์ชายสามหน้าตาดูยิ้มแย้มแต่โหดเหี้ยมทำทุกทางเพื่อเป้าหมายและการที่จี้เซียวอยากได้คุณชายฟางก็ไม่สนใจวิธีการที่จะได้มาเหมือนกันคือแต่ก่อนนะจี้เซียวเป็นเด็กของฟางซิวถังหลังจากที่ฟางซิวถังคืนสัญญาทาสให้น้องก็ทำการค้าขายจนรวยเลยค่ะแถมหาทางบีบฟางซิวถังให้มาอยู่ข้างกายน้องแผนสูงไหมคะร้ายกาจเรื่องนี้เนี่ยมีแต่หมาเด็กร้ายๆกับพี่คนสวยทุกคนไปอ่านน้องจี้เซียวนะตอนจีบฟางซิวถังอะนางหน้าไม่อายจริงๆเล่นบทคนงามเจ้าน้ำตาแต่ฟางชิวถังก็คนงามนะคะงามแบบร้ายๆอารมณ์ร้ายถามหน่อยมีเมียที่ไหนทนผัวอารมณ์ร้ายได้นี่มันต้องแบบเป็นผัวนะคะที่ต้องทนอารมณ์ร้ายๆของเมียได้ก็คือน้องจี้เซียวนี่แหละเพราะว่าฟางชิวถังอ่ะเขาเป็นคนอารมณ์ร้อนนะคะก็คือ แบบโมโหก็จะพังของอะไรอย่างเงี้ยนิสัยเมียชัดๆนี่แหละตอนนี้น้องอุ๋ยซีน้องก็ถามว่าซงเสวียนเจ้าเป็นบุตรขุนนางใช่ไหมเจ้าเคยอยู่ตรงนี้ต้นลูกแพรใช่ไหมซงเสวียนก็ตอบว่าใช่น้องเลยบอกว่าข้าเคยถามแม่ข้าแม่บอกว่าเคยตามหาเจ้าแต่แม่บอกว่าเจ้าตายไปแล้วแต่จิวอินซีไม่โง่น้องรู้ว่าแม่ต้องการควบคุมน้องก็เลยกำจัดซงเสวียนโดยไม่ลังเลแต่ซงเสวียนรอดค่ะวันหนึ่งน้องรู้ว่าซงเสวียนชอบไปหอฮวาสยาก็เลยให้คนพาไปนะคะมันก็คือหอนางโลมอ่ะสาวๆเห็นก็ชอบเพราะน้องเป็นคุณชายรูปโฉมโดดเด่นมากเหมือนจะมาเที่ยวสาวอ่ะแต่พอสาวพาเข้าไปในห้องน้องก็เงินวางไว้สาวใช้เรียกคุณชายน้องก็ด่าว่าหุบปากเจ้าเคยได้ยินเรื่องของซ่งเสวียนไหมทำไมเขาชอบมาที่นี่ แม่นางน้อยในหอนางลมก็เลยบอกว่าอาจารย์ซ่งเหรอนางเรียกแบบสนิทสนมมากเลยนะคะน้องก็เลยด่าว่าซ่งเสวียนตัวดีปากบอกไม่แต่งภรรยาแต่กลับมาสำราญในหอนางลมคือน้องห่วงไงคะเลยถามว่าเขากับแม่นางเสี่ยงหลงมีความสัมพันธ์กันยังไง แม่นางเลยตอบว่าคนภายนอกบอกว่าสองคนนั้นเป็นคู่รักกันสมัยเด็ก โตมาด้วยกันน้องก็โมโหมาก แต่ความจริงแล้วแม่นางเสียงหลงกับซ่งเสวียน สมัยก่อนนายท่านเป็นคหบดี แม่นางเสียงหลงเป็นสาวใช้ของคหบดีคนนั้นคหบดีตัดใจจากนางไม่ได้ก็เลยให้ทรงเสวียนเนี่ยแบกรับหน้าที่มอบเรือน และหอการค้าให้นางดูแล ให้ทรงเสวียนดูแลนางอะไรแบบเนี้ย คือว่าดูแลกันและกันเหมือนพี่น้องอะแต่คนภายนอกล่ำลือว่าสองคนเนี้ยรักกัน นางไม่รับแขกใดนะคะ ยกเว้นซ่งเสวียน ขนาดในหอนางลมยังไม่มีใครรู้เรื่องนี้ล่ำลือกันว่าหอการค้าแห่งนี้ได้มาจากการที่ซ่งเสวียนเล่นพนันชนะคหบดี แล้วเอาหอนี้เนี่ยให้นางก็คือน้อง จีหวินซีเนี่ยโมโหมากนะคะ เล่นพนันเพื่อผู้หญิงคนเดียว หึงแรงจนอยากพังหอเลยองค์ชายสามแล้วน้องมาหาซ่งเสวียนในห้องนะคะ เอามีดจี้สายคาดเอว แล้วตัดออก น้องพูดถึงแม่นางเสียงหลงแล้วว่า เจ้าพูดสิว่าเจ้ากับนางมีความสัมพันธ์ใด นางแตะต้องเจ้าตรงที่ใด ไม่ใช่ว่าทรงเสวียนจะไม่โมโหนะคะ ก็เลยเอามีดที่น้องถือมาเนี่ยจ่อกับอกตัวเองแล้วว่า เจ้ามีสู้ทำอะไรให้สาแก่ใจ ต้องทำเช่นนี้หรือไม่ แล้วเจ้าจะมีความสุข แล้วเดินออกจากห้องไปเลย ทิ้งน้องอยู่คนเดียวแล้วน้องหึงหวงจะแย่แล้วว่าข้าหักใจทำได้อย่างไร ให้ข้าสังหารเจ้าได้อย่างไรข้าทำไม่ลง คือน้องรักพี่มากนะคะ คือ หมาเด็กอะ ตามหาพี่คนสวยมานานนะกว่าจะเจอ รอมานานกว่าจะตามพี่เจอ นั่นแหละค่ะ ก็คือเล่มหนึ่งจบตามชนี้นะคะ ก็คือทะเลาะกันยังไม่หยุดเลย และช่วงที่น้องกลับเมืองหลวงโดยที่มีซ่งเสวียนคุ้มครองนะคะ แล้วก็ยังมีคู่อื่นตามที่เล่ามาด้วยค่ะนะก็เล่าเล่มหนึ่งจบไปแล้วนะยังไงเนี่ย ถ้าเกิดใครฟังแล้วชอบก็ไปกด Subscribe และสามารถกดโดเนทเลี้ยงขนมนะได้ตามวิธีที่น่าแปะไว้ในคลิปได้เลยขอบคุณค่ะ
Tiada yang kurasa mencinta.